คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ค่ะเกาะติดกันที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะวันศุกร์บรรยากาศการลงทุนก็ค่อนข้างจะผันผวนนะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียบวกได้ตลาดหุ้นไทยบวกได้ในฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเจอกับกระแสหรือว่าข่าวลบไปนะคะหลังจากเขามีการเปิดเผยข้อมูลจำนวนผู้ที่ยื่นขอสวัสดิการว่างงานค่ะปรากฏว่าตัวเลขออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะก็เลยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีรวมทั้งผลประกอบการของหลายๆบริษัทที่ประกาศออกมาค่อนข้างจะน่าผิดหวังด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงนี้ก็คือข้อพิพาทระหว่างสหรัฐกับจีนที่ยังไม่มีแนวโน้มจะคลี่คลายลงทำให้ดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดลบไปราวๆร้อยกว่าจุดนะคะส่วนตลาดในบ้านเราเองค่ะวันนี้ก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องการเมืองที่ก็กลับมาร้อนกันอีกรอบหนึ่งนะคะการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วก็แนวโน้มของเศรษฐกิจด้วยในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะมีข่าวดีมาในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ค่ะมีมติออกมาให้ปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่า เอฟ ที สำหรับการเรียกเก็บในเดือนกันยายนถึงธันวาคมนะคะปรับลดลงอีก ศูนย์จุดแปดสาม สตางค์ต่อหน่วยส่งผลทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยลดลงเหลือ สามบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อหน่วยส่วนแนวโน้มค่าไฟฟ้าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากดูเฉพาะค่าเชื้อเพลิงซึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลักก็พบว่าแนวโน้มค่าไฟน่าจะลดลงเพราะว่าราคาก๊าซธรรมชาติปรับตัวร่วงลงนั่นเองค่ะ มาถึงประเด็นร้อนกันหน่อยนะคะสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะบรรดาภาคเอกชนก็ค่อนข้างจะแสดงความกังวลเหมือนกันว่าความต่อเนื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนแล้วก็คณะรัฐบาลเนี่ยน่าจะต้องให้ความสำคัญนะคะโดยล่าสุดทางคุณกลินสารสินค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยออกมาแสดงความคิดเห็นต่อทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ของรัฐบาลโดยมองนะคะว่าบุคคลที่จะเข้ามาเป็นทีมเศรษฐกิจใหม่เนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามอยากจะเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของประชาชนและสิ่งที่ทีมเศรษฐกิจใหม่จะต้องดำเนินการแบบเร่งด่วนก็คือปัญหาปากท้องของประชาชนนะคะเพราะว่าเราก็เจอผลกระทบของโควิด สิบเก้า กันไปแบบเต็มๆ ขณะที่คุณทิมค่ะลีลหพันธ์นักเศรษฐศาสตร์ของธนาคาร Standard Chartered ไทยบอกว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่ากังวลเหมือนกันกับการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นทั้งสามด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นความต่อเนื่องของนโยบายโดยเฉพาะเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่เกิดการลงทุนอย่างต่อเนื่องในช่วง สี่ถึงห้า ปีซึ่งดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไหนจะเรื่องความต่อเนื่องของการดำเนินนโยบายเยียวยาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงความไม่มั่นใจถึงการโหวตงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยซึ่งจากการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นอาจจะมีผลทำให้เกิดความล่าช้าเหมือนตอนโหวตงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะจากภาคเอกชนนั่นเองค่ะ นี่คือประเด็นที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะซึ่งติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันเลยเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อค่ะ